I know there's something in the wake of your smile.
โอเค อยู่กับรายการ pp ศูนย์เจ็ดกันอีกแล้ว เมื่อกี้เป็น intro ของผมนะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เปล่าวันนี้จะมาเออ รีวิวเกม อะไรว่า Zombie Diary ใช่ใช่ โอเค จะสอนโหลดด้วยเลยเลยกัน โอเค เข้าไปลิงก์ที่ผมเตรียมให้อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วไม่ใช่เข้าลิงก์ตัวเอง เข้าไปในเบราว์เซอร์ที่ผมเตรียมไว้อยู่แล้ว โอเคแล้วสักครู่หนึ่ง นี่นะ พอคุณเข้าไปในลิงก์ของผมเสร็จปั๊บ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย อย่างนี้ นี่คุณ กดไปตรงไอ้ตรงส้มๆนะ ส้มๆไอ้นี่นี่ตรงนี้มันเขียนว่าดาวน์โหลดเนี่ย D O W เนี่ย W เนี่ย ตรงนี้อะ ฟ้าฟ้าตรงเนี้ย เนี่ย โอเคอะ โอเค พอคุณดาวน์โหลดเสร็จปั๊บ ก็กดติดตั้ง แล้วกดเข้าไป มันเป็นภาคโปรว่ามันโปรยังไงเหรอครับ ก็เป็นโปรอย่างนี้เอง จะค่อยดู โอเครอก่อน ถ้าเกิดโหลดใน Play Store นะ ไอพอด่านแรกมันก็จะเป็น แบบพื้นในท่อใช่ไหมในนี้มันไม่ใช่ท่อนี่เป็นแบบเป็นในสนามฟุตบอล ขอสักครู่หนึ่งให้มันเข้าเสร็จก่อน ก็เข้านานพอสมควร ไม่นานมากหรอก โอเคไม่มาแล้ว เบาเสียงหน่อยนะครับ โอเค กด play เลย โอเค go นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะ น้องผมเป็นภาคโปรเนี่ย คุณสังเกตตรงเงินให้ดี ตัวตรงเงินนะ โอเคดูตรงสินค้าเรา คุณซื้อได้ทุกอันเลย นี่นะ นี่ผมก็ซื้อเฉพาะของที่ผมชอบ โอเค ผมขอเล่นเลยแล้วกันนะครับ ไหนดีว่า อันนี้แล้วกัน ผมก็เพิ่งจะเพิ่มจะเพิ่มเล่นนี่แหละ ผมก็ได้ตัวนี้แล้ว เพราะว่ามันภาคโปรเนี่ยเห็นไหมคุณสังเกตดีๆว่าโปรซอมบี้ปกติใครเคยเล่นใน Play Store มันจะไม่มีซอมบี้ตัวอย่างนี้ใช่ไหม นี่ก็มาเล่นใน Play Store นะ โหลดจากของต่างชาติหรือมันก็โหลดใน Google เอา เราอันนี้ก็ เราจะใช้ดาบ Star Wars เพื่อไม่ให้ความเปลือง ไออาวุธของเรานั่นเอง หรือกระสุน คือเราไม่ต้องกลัวเลยว่ากระสุนจะหมดนะ เพราะว่า เรา ไอ้นั่นได้ อะไรนะ อ่ะ โอเค นี่ นี่นะกระสุนนั้นก็จะหมดแล้ว กระสุนมันจะหมดอยู่แล้ว คือเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยอาวุธพวกเนี้ย ผมรอใช้ตอนด่านบอสนี่แหละ โอเค รอก่อน โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วก็แบบด่านวิ่งแล้วกันนะ โอเค ลุยลุย
ลุยลุย
นี่คือแคตเตอร์ลิงในตำนาน กดจิ้มทีเดียวตายกันฝูง นี่ปืนสายฟ้า โอ้
เคยเล่น
ชัดใช้ได้เลยทีเดียวนะ
ฮะ
โอเค ลืมไปด่านวิ่งนี่หว่า ปึ๊บ โอ้ย โอ้โห ไม่เจ็บเลย
พูดอยู่กับใครอะพี่พี
ยิง ยิงให้หมดนะ มีการเกมอยู่ โอเค สวัสดีก็ กลับลาไปเท่านี้เลยนะ อันนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมันด้วยนะ